ยังจำได้ไหมวันนั้นที่เห็นลูกไข่ไก่ วันนี้ผ่านมาหนึ่งเดือนไม่ใช่ไข่ไก่แล้ว นี่
วันนี้นะคะควีนโอก็พาทุกคนมาอัปเดตทุเรียนในสวนของตัวเองอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้ที่เห็นอ่ะก็จะเป็นทุเรียนที่อายุประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ วันนะคะ ก่อนหน้านี้ควีนโอเคยมาอัปเดตทุเรียนในสวนของตัวเองแล้วอ่ะแล้วช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นระยะไข่ไก่ค่ะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะผ่านไปแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเนี่ยตอนนี้ลูกของเขาก็โตขึ้นมากใหญ่ขึ้นมากเริ่มจะเบ่งพูแล้วอะค่ะถามว่ามาเห็นแบบนี้แล้วเราชื่นใจไหมเราก็ค่อนข้างชื่นใจนะคะด้วยความที่เราก็ทำสวนมาทั้งปีเนาะแล้วต้นนี้มันก็เป็นดกมากแล้วตอนนี้ก็แต่งออกไปแล้วอะค่ะและปริมาณเนี่ยค่ะก็จะลดลงจากก่อนหน้าที่เราเคยถ่ายกันไปแล้วนะคะตอนนี้ค่ะทุเรียนก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ วัน กว่าจะตัดได้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันใช่ไหมคะก็เหลือเวลาประมาณสักเดือนกับนิดๆหรือไม่ก็อาจจะเป็นเดือนครึ่งเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีค่ะว่าฝนมันจะตกเยอะไหมนะคะเพราะว่าที่จันทบุรีเนี่ยเขาเคยมีปัญหาว่าทุเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแกะออกมาแล้วก็ยังเนื้อขาวอะค่ะก็หวังว่าทุเรียนของควีนโอจะปลอดภัยอยู่รอดได้ดีกว่าจะถึงวันตัดก็ต้องมาอัปเดตกันอีกทีนะคะยังไงควีนโอขอไปดูทุเรียนต้นอื่นๆด้วยนะคะและถ้าเกิดว่ามีอะไรที่สวยๆอะไรที่ดีๆจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ